ลาคอใหญ่พอแล้วปลาคอใหญ่พอแล้วต้ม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 พี่ อยากกินปลาคอใหญ่
มาคอใหญ่มาพอแล้ว เฮ้ย ได้ไปไหนเนี่ย
เมื่อคืนเลย
เมื่อคืนเลยเหรอ
ดูรอย อือหือลั่นหัวมาเมื่อคืน
โอ้ โอ้โหดีมากไอ้ให้มาให้กูทำอะไรเนี่ย
ย่างเกลือ
เอาย่างเกลือเหรอเฮ้ยเมนูพี่
ใช่ครับ
สดอยู่ว่ะ
ทด
ไป เดี๋ยวกูพาทำกิน
เอาพี่ไปไหนอะไม่ทำให้ผมกินนะ
เออ นี่ไงกูทำให้มึงกินอยู่ มึงกินไหมอะ
กินนี่
นี่เลย มาฝากไว้ร้านนี้ปลาเผาเมี่ยง อ่า เมี่ยงปลาเผา ร้านนี้เขาจะเป็นไอ้นี่อย่างเดียวนะเว้ยปลาดิน แต่เราฝากเขาเผาเพราะไม่มีอุปกรณ์มา ฝากด้วยนะครับ ฝากหน่อยครับ ปีเตอร์แพร
ได้ครับผู้การห้าชั่วโมงนะ
อ่าคุณหญิงปลาเผาห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมง ติดออเดอร์เยอะ
งานเข้าแล้วเอาไงวะ
โอเคนะ
รอครับ
เกือบทุ่มแล้วมึงเอ้ย
กินข้าวเย็นพอดี
เย็นพอดี อ่ะ ดีกว่าไม่ได้กิน แซบแน่ ร้านนี้น้ำจิ้มรสเด็ดกันไหมไอ้ปลาช่อนย่างเกลือเสร็จแล้ว อ่า น่ากินว่ะเฮ้ย
กระแซบที่หนึ่งแล้วเนาะ
แต่แซบแล้วเนาะน้ำจิ้มผักเมี่ยงมีครบเลย ร้านนี้แต่ผมมาอาศัยเขาย่างปลาเฉยอ่าร้านเขาเนี่ยคุณหญิงปีเตอร์แพรน้ำจิ้มเลียซอก
ค่าย่างไม่แพงอ่ะ ค่าย่างไม่แพงนะ
อ่า
ค่าย่างห้าร้อย
พี่ถือตังค์มาเท่าไหร่
มีแค่สองร้อย
เรียบร้อยไม่ได้กิน
ไม่ได้สแต็กอะ
นั้นโดนยึดนะคะปลาช่อนโดนยึดเดี๋ยวแม่ค้า
ปลาโดนยึดอีก เปลี่ยนร้านไม่ทันด้วยเขาทำเสร็จหมดแล้ว ไม่ต้องสแต็กแล้ว โอ้โห
อืม ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากปลาคอใหญ่มาฮอนแล้ว อันนี้สองตัว
สุดยอด
ไงเฮ้ยชุดเมี่ยงนี้จัดแบบจุกๆเลย นี่
ผักสลัดบ้าน
เมี่ยง นี
สุ่ด
น้ำจงน้ำจิ้ม อ่า แต่ถ้าเป็นชุดเมี่ยงปลาเผาเป็นปลานิลนะไซส์ใหญ่ร้อยห้าสิบมีร้อยหกสิบมี ไม่ต้องพูดถึงเรียบ
ๆเช็ดทั้งวันน่ะแม่ค้า
เช็ดทั้งวัน ไป ไปกินกันลอยกลับร้านไว้เฮ้ยไงเก่งไหม
ไม่
กูบอกแล้วกูทำเก่ง ไป กลับร้าน ไม่ช่วยกูเลยเหรอ
อืม
มาแล้วปลาคอเผาเป็นไดตัวเบลเลอร์ ชุดพร้อมมงพร้อมเมี่ยงอื้อหือน่ากินไหมล่ะ เฮ้ย นี่ ชุดเมี่ยงก็มี ฝีมือข่อยเด็ดบอไม่ได้ภูมิใจในตัวลูกพี่เองไหมนี่เป็นไงฝีมือกูเด็ดไหม
เดินไปรับมาเมื่อกี้
ฮะ